เลือกเป็นหมอผ่าศพเพราะมันเป็นโรคที่เรากำหนดชีวิตตัวเองได้ไม่ต้องตื่นกลางคืนไม่ต้องฉุกเฉินแต่งตัวได้ไม่มีใครว่าเพราะว่าลูกค้าเราไม่มีลมหายใจหมด
ต้องคิดแล้วนะครับ ต้องอย่าหยุดนิ่ง เพราะที่จริงแล้วบางคนบอกเดี๋ยวรออายุเยอะค่อยๆค้นหาผมบอกไม่ต้องครับ สิ่งนั้นมันอยู่ในตัวเราเลยครับตัวเราแล้วมันแค่รอเฉย
แต่ทีนี้ในโลกนี้มันยังมีอาชีพมีสายงานมีสิ่งต่างๆอีกมากมายมหาศาลที่เราจะไม่มีวันรู้ถ้าหากว่าเราไม่ไปศึกษาหรือว่าเรียนหรือว่าอ่าน
ปักใจแน่วแน่ มานะฝึกปรือ จบ
ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าคุณจะเลือกเดินทางไหน ห้องแนะแนวมีคำตอบให้ ในช่วงแรกเปิดแฟ้มรุ่นพี่ การเดินทางนับหมื่นลี้ เริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอ รายการที่จะรวบรวมผู้ที่ประสบความสำเร็จจากหลากหลายอาชีพ มาให้คุณผู้ชมได้เรียนรู้ถึงชีวิตการเดินทาง จากจุดเริ่มต้น เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายสู่ความสำเร็จ เพื่อเป็นแนวทางให้กับวัยรุ่นในปัจจุบัน ที่ขาดแคลนรายการสร้างสรรค์เชิงการศึกษา ช่วงที่ 2 เด็กมีแนว ช่วงแนวของเด็กไม่มีแนว เพื่อสร้างแนวจากเด็กมีแนว กิจกรรมสร้างสรรค์ เสริมสร้างความรู้ เรียนรู้ประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม indoor หรือ outdoor กิจกรรมออกกำลังหรือเสริมปัญญา ขอแค่คุณบอกมาเราจัดให้ ช่วงเวลาพักผ่อนหย่อนใจดีๆ เป็นแนวทางให้กับคุณผู้ชม จากบุคคลที่ขึ้นสู่จุดสูงสุดของสายอาชีพในรุ่นเยาวชน ให้กลายเป็นกิจกรรมสร้างเสริมประสบการณ์ของคุณผู้ชม ช่วงที่ 3 ทัศนศึกษา กวดวิชาจนตาแตก เรียนหนังสือจนหัวโต อย่าคุยโวถ้าไม่ได้ชมช่วงนี้ เวลาที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับการปฏิบัติงานของแต่ละสายอาชีพ ให้เห็นถึงความแตกต่าง ระหว่างการเรียนกับการทำงาน ไม่ว่าจะยากง่ายเพียงใด ขอให้อยู่ในประเทศไทย เราจะไปดูให้ถึงที่ ช่วงสุดท้ายพบที่ปรึกษา ไขข้อข้องใจ ตอบโจทย์ข้อสงสัย กับการตอบปัญหาทางการศึกษาจากคุณผู้ชมทางบ้าน ติดตามชมได้ทั้งช่อง IU Wisdom TV ครับ